จารึกความเป็นไทย
รู้หรือไม่ว่าสับปะรดภูแลไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากภูที่ชื่อว่าแล แต่เป็นหน่อพันธุ์สับปะรดจากภูเก็ตที่อาจารย์อเนกประทีป ณ ถลางนำมาปลูกที่ตำบลนางแล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเมื่อปี 2520 ด้วยปัจจัยที่แตกต่างทำให้สับปะรดที่ปลูกที่นี่ไม่เหมือนกับที่ภูเก็ตทั้งขนาดรูปทรงรสชาติต่อมาสับปะรดที่นี่จึงได้ชื่อใหม่ว่าสับปะรดภูแลซึ่งมาจากชื่อภูเก็ตแหล่งปลูกดั้งเดิมผสมกับคำว่านางแลแหล่งปลูกใหม่ถึงแม้ต่อมาจะปลูกกันอย่างแพร่หลายในหลายพื้นที่แต่รสชาติที่ถือว่าเป็นรสชาติเฉพาะของสับปะรดภูแลจริงๆต้องปลูกที่ตำบลนางแลเท่านั้นและนี่คือจารึกความเป็นไทย